หากเอ่ยถึงวัดทุ่งเศรษฐี เราก็จะนึกถึงหลวงพ่อเณร เช่นกัน ถ้าเอ่ยถึงหลวงพ่อเณรก็ต้องคิดถึงวัดทุ่งเศรษฐี หลวงพ่อเณรญาณวินโย หรือพระราชพัฒนโสพลวิมลวิหารกิจ มหาคณิสสร บวรสังฆารามคามวสี เจ้าอาวาสวัดทุ่งเศรษฐี หลวงพ่อเณรได้เริ่มบวชเณรอยู่กับหลวงพ่อทับ วัดสลุด ศิษย์เอกของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว ตั้งแต่ท่านยังเป็นสามเณรได้ธุดงค์ไปยังที่ต่างๆในประเทศไทย พม่า ลาว เขมร เพื่อศึกษาวิชาความรู้ด้านต่างๆ เมื่อกลับจากธุดงค์แล้ว ท่านได้วิชาเพื่อสงเคราะห์สานุศิษย์และญาติโยมผู้ทุกข์ร้อน กิตติศัพท์ของท่านก็เริ่มร่ำลือจนกลายเป็นครูบาอาจารย์ของบุคคลทั้งหลาย ทั้งๆที่ยังเป็นเพียงสามเณร คนทั้งหลายที่ศรัทธาจึงพากันยกย่องและเรียกท่านว่า หลวงพ่อเณร